อย่างนี้ผู้ต่อสู้จะกล้าเล่นแล้วครับ โอ้โห เต็ม โอ้แล้วมีเป็นระเบียบวินัยกันดีเลยครับในเกมรับเขายังไม่เสียสมาธิเลยนะครับ เอาแล้วครับได้หรือเปล่าครับ ไหลไหมเจ้าเวฟอ้า เข้าไปแล้ว เป็นจังหวะเอ้ยิงเจ้าเวฟยิงยัดไปโดน ผู้เล่นของวัดสังเวชฉลับครับ มาใหม่ครับเจ้าหลิวครับ เจ้าหลิวไม้เจ้าภูมิครับ เจ้าภูมิโอ้ยเจ้าหลิวยิงลูกนี้สวยมากเลย โอ้ย บอกแล้วถ้าลูกแรกมาสกอร์ไหลครับโอ้ จะเป่าคือไปนายอิมนะนาวินวางยาวครับ ติดต่อ โอ้ยอิสลามโดนจนได้ครับ มาแล้วครับเบอร์สี่ครับ เบอร์โอ้โหโต้กลับมาครับไม่มีตัวเติมครับโอ้โหไปเลย โอ้โห ว้าว โอ้โหทีเด็ดครับเอาแล้วครับตอนนี้ โอ้ โอ้โห เสมอสองสองครับ เกมรับเขาดีครับก็ สองประตูที่เขาได้ก็ถือว่าดีครับ โอ้ โอ้โห โอ้กองเชียร์อิสลามตบมือให้กับวัดสังเวชครับ ทีมท้ายทีมท้ายตารางนะครับอยู่ในโซนตกชั้นด้วย โอ้โหแต่วันนี้มาเล่นกับทีมจ่าฝูงอันดับหนึ่งครับ เอาชมบรรยากาศของกองเชียร์เลยนะครับไม่ตัดไลท์แล้วนะครับผมจะ โอ้โหถือว่าวัดสังเวชที่วันนี้หนึ่งแต้มต้องให้เขาครับถือว่ามีค่าครับ โอ้มามารับมา โอ้ถือว่ามารับ รับแล้วก็รับดีครับรับดีแต่พอเสีย สองศูนย์ นี่ปุ๊บนะครับอิสลามเปลี่ยนสำรองลงเล่นครับ โอ้แล้ววัดสังเวชก็เริ่มโต้ครับ จากลูกแรกที่เขายิงนะครับจากลูกยิงไกลบอลจุดโทษที่สองนะครับเลยด้วยครับ โอ้แล้วยิงลูกเลียดผ่านกองหลังเข้าไปเสียบเสียบ เสียบเกือบเสียบเสาเลยครับเจ้านายหิมไม่ทันครับ แล้วลูกที่สองที่เขาตีเสมอเป็นจากหนึ่งสองหนึ่งไปเป็นสองสองเนี่ยเป็นลูกที่ล่าริมเส้นจากริมเส้นด้านนี้ครับไปครับแล้วหลบผู้เล่นอิสลามไปได้ครับเกือบจะถึงกรอบเขตโทษครับแล้วเขายิง ยิงสูงครับไปเสียบที่เสาสองออกอันนั้น นายหิมก็หมดสิทธิ์ครับ ก็ต้องยอมครับเขาบอกว่ายิงดีแล้วเกมรับหลังจากนั้นอิสลามก็เปิดเกมบุกครับโอ้ยิงแล้วยิงเล่าครับยิงแล้วน่าจะได้ประตูครับ โอ้โห